ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้บัวพาทุกท่านมายังศูนย์สุขภาพชุมชน KC รามอินทราสัมพันธ์ค่ะ ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องของประธานอสสเขตคลองสามวาค่ะ หรือพี่เบนของเรานะคะ เขาได้ทำภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ ที่ว่าสำเร็จเป็นผลที่ด้วยดีด้วยนะคะ แล้วก็ภารกิจที่ว่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการคืนชีวิตให้กับลูกบ้านของพี่เขาเลยค่ะ แต่ว่าพี่เขาทำอะไรนั้นเป็นรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ และวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับประธานอสสเขตคลองสามวานะครับ และทางอสสผู้ซึ่งลงพื้นที่เนี่ยอยู่กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจนวันนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำมาแล้วเนี่ยหลายปีมากเลย บรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นอย่างมาก และ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเคสตัวอย่างที่พี่เขาลงพื้นที่จนกระทั่งทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยเลิกทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าได้ ทางขวามือผมครับ พี่เบญจพรเมืองอินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ประธานอสสเขตคลองสามวาและทางซ้ายมือผมก็เป็น
สวัสดีค่ะ
อสสเขตคลองสามวานะครับ พี่เบนครับ เรา ลงพื้นที่กันมาเนี่ยโอ้โหหลายปีมากจะ6 ปีแล้วมั้ง
อาจารย์ก็จะ 6 ปีแล้วค่ะเรื่องทำบุหรี่นะคะ
6ปี ครับ
พอดีตัวพี่เองอ่ะพี่มีความรู้อยู่บ้างแต่ ก็ได้รับการ เรียนรู้จากศูนย์ตลอด
ครับ
แต่น้องอะยังไม่ค่อยมีความรู้น้องน้องอสสเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็สามีสูบบุหรี่เขาก็มาบ่นเรื่อยแหละลุงสูบบุหรี่เหม็นเหม็นพี่น้อยหนูจะทำอย่างไร
อืม
พี่ก็บอกว่าแนะนำเขาสิ พี่จะต้องเข้าไปแนะนำไหมบางทีลุงไม่อยู่ลุงต้องไปทำงาน เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าคุณนั่นแหละเราก็ให้ความรู้เขาเขาเป็นไม่เป็นเขา ก็ได้คุยกันทุกวันใช่ไหมใกล้ชิดกันทุกวัน
อ่า ใช่
แล้วมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากภรรยาเป็นอสมอสส สามีเลิกบุหรี่ได้อาจารย์คิดว่ามันคุ้มไหม คุ้มมากนะคะ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มค่ะ
คุ้ม
<laughs> ค่ะ
เลิกได้จริงไหม
เลิกได้จริงค่ะ
มีไปแอบสูบเสริมไหม
ไม่มีแอบไม่มีอะไรเลยค่ะเลิกแน่นอนเลยจริงๆ
อ่า นี่ทีนี้ต้องถามพี่เบนว่าทำยังไงบอกอะไรกับเขาไป
ค่ะ
ถึงได้ผล100%ขนาดนี้
บอกถึงพิษภัยของบุหรี่ ว่าถ้าเธออยากได้สามีที่เป็นถุงลมโป่งพองหรือติดเตียงเกี่ยวกับโรคปอดเธอก็ปล่อยไป เขาบอกว่าเขาก็เครียดเหมือนกันลุงก็ดื้อ
<laughs>
เอาลุงดื้อเราก็มีวิธีการสิเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
ครับ
ลงทุนไปตั้งนานแล้วทำไมลงทุนอีกหน่อยไม่ได้เหรอก็พูดกับเขาอย่างนี้ค่ะ
เออแม่นี่ <laughs> ท่านผู้ชมวันนี้อันนี้ดีดีนะฮะคือ ก็ถ้าอยาก สูบแล้วเป็นแบบนี้ก็เอา
ใช่
ให้เป็นไป
ตัวเขาเองอ่ะลงทุนอยู่กับสามีไปตั้งนาน
อืม
ณวินาทีสุดท้ายหรือขั้นบั้นปลายอ่ะ คุณดูแลเขาหน่อยไหมปกติเขาจะบอกดื้อแกไปทำงานแกกลับมาแกก็สูบบุหรี่แกก็มาบ่นเรื่อยแต่สามีอ่ะไม่รู้หรอกว่าเรื่องกันถึงพี่แต่พี่ก็แอบใส่ทางนี้ไปเพราะพี่รู้ว่าเขามาบอกว่าสามีดื้อถ้าพี่ไปอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยชอบพี่ก็ได้แต่ตอนนี้ชอบพี่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ตอนนี้ชอบแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ทำไมถึงชอบพี่เบนตอนนี้
ก็ เท่ากับมีแรงบันดาลใจอยู่เหมือนกันแหละว่ากับพี่เขาให้ บอกว่าการสูบบุหรี่อ่ะ มันก็ทำให้ร่างกายเราอ่ะไม่ดี
ครับ
แล้วก็สูบเข้าไปแล้วเขาก็เป็นโรคหัวใจด้วยอะค่ะ
อ๋อเป็นโรคหัวใจด้วย
ค่ะเป็นโรคหัวใจ
เป็น
เส้นเลือดหัวใจตีบด้วยอะค่ะ
เป็นก่อนที่จะสูบหรือว่าสูบแล้วเป็น
สูบแล้วเป็นค่ะ
สูบแล้วเป็น
ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอันนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับสูบแล้วถึงจะเป็น สูบมานานหรือยัง
โอ้โห เท่าอายุเลยอะค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เขา72แล้วอะค่ะ
72แสดงว่าตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ใช่ค่ะ
วันละกี่ซอง
สูบวันละเป็นซองเลยค่ะ
สองสามซอง
ซองกว่าๆนี่แหละค่ะ
ซองกว่าแล้วตอนที่มีอาการน่ะสูบแล้วมีอาการเนี่ยแกเป็นยังไงบ้าง
เขาก็เหนื่อยอะเหนื่อยแล้วก็ กินข้าวไม่ได้แล้วก็ กินน้ำกินอะไรก็ไม่ได้แบบมันใจจะขาดเลยต้องไปหาหมอเลยอะ
เหรอขนาดนั้นเลย
ค่ะ วันนั้นถ้าเกิดไปไม่ทันก็น่าจะเสียชีวิตอะค่ะ
แล้วได้ทำบอลลูนไหมครับ
ได้ทำค่ะ
ทำบอลลูนด้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับสูบจน
ค่ะ
ออกอาการแล้วออกชนิดที่เรียกว่า หนักด้วยต้องทำบอลลูน พี่ก็บอกว่าถ้าไปไม่ทันก็
ไปไม่ทันก็น่าจะเสียชีวิตเลย
ครับ
คุณหมอบอกอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ฟังแล้วเป็นไงบ้างพี่เรา มัน ตื้นตันเลยไหมว่าสิ่งที่เราได้ให้ความรู้กับเขาไปเนี่ยแล้วเขานำมาไปถ่ายทอดต่อ
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ คือมันจะได้บอกต่อกับคนอื่นว่าอันเนี้ยนะมันสัมผัสได้จริงๆบอกเขาแล้วถ้าช่วยเขาอีกหน่อยเป็นกำลังใจให้เขาอีกหน่อยเช่นคนส่วนมากคนในครอบครัวก็เขาไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ไม่ค่อยเชื่อ ลูกพ่อก็ไม่เชื่อลูกแม่ก็ไม่เชื่อลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราให้ความสำคัญนิดนึงใกล้ชิดหน่อยนึงนะบางทีแต่ก่อนนี้อาจจะเหม็นแต่ตอนนี้ก็ต้องทนเหม็นหน่อย
ครับ อืม
นะคะเข้าไปให้เขาทุกคนอ่ะถ้ามีการให้กำลังใจในครอบครัวมันก็จะเกิดผลสำเร็จแบบนี้ค่ะอาจารย์
โอ้โหท่านผู้ชมครับคำเดียวเลยที่พี่เบนบอกนั่นคือกำลังใจ การให้กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
บางคนผมเห็นหลายๆครอบครัว พูดอะไรไม่ฟังก็ปล่อยมัน
ใช่อันนั้นคือยิ่งดันให้เขาออกจากเรา เราต้องมีวิธีที่จะเอาเขาเข้ามาอยู่ในอ้อมอกเราให้ได้
โอ้โห
ไม่ว่าจะลูกจะหลานหรือใครก็ช่าง พี่อะยอมรับว่าการโอบกอด มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับครอบครัวด้วยนะมันเป็นความอบอุ่น บางคนทั้งชีวิต ไม่เคยเข้าใกล้กันเลย ต่างคนต่างอยู่หันหน้าให้กันอย่างลูกหลานบางทีไม่ยกมือไหว้กันเลยนะคะอย่างหลานอย่างเช่นหลานพี่ออทิสติกรุนแรงมากกอดไปกอดมาหอมแก้มกลับมาอายุ22ตอนนี้ทำงานสำนักงานเขตคลองสามวาค่ะเด็กอนะคะ อันนี้คือความผูกพันในครอบครัวที่เราให้มีให้ต่อกันนะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือ กำลังใจและความผูกพันที่สามารถสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ตอนนี้พี่ในช่วงแรกเลยเนี่ยถ้าพี่ไม่เจอพี่เบนในเรื่องของ การมาเป็นอสสเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าเราหมดไหมหมด
คิดว่า น่าจะหมดเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่จะมาคอยบอกเราหรืออะไรอ่ะเพราะว่าอยู่ ในครอบครัวก็จะบอกกันไม่ค่อยได้อะค่ะ
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนดีมาที่
สูบ ดี
เราได้มีโอกาสมาเป็นอสสมาอยู่กับพี่เบน
ค่ะ ค่ะดีมากเลยอะค่ะ
ถามจริงๆถ้าเราไม่ใส่แบบฟอร์มของอสสเนี่ยเราไม่ได้มาเป็นอสสเนี่ย เราเป็นแม่บ้านของพี่เขาเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเขาจะฟังเราไหม
เขาไม่ฟังหรอกค่ะ
ไม่ฟัง
ไม่ฟังค่ะ
พี่เบน
เวลาบอกเขาก็โมโหด้วยเขาไม่ฟัง
เห็นไหม เครื่องแบบนี้มัน มีพลังของมันจริงๆนะ แต่งตัวปุ๊บ บอกปั๊บอ่อนลงมาหน่อย
ไม่เขาคงจะคิดว่า คือในเมื่อภรรยาให้กำลังใจเขาถ้าเป็นพี่นะถ้าพี่เป็นลุงพี่คิดว่าลุงคิดเหมือนพี่ป่ะให้กำลังใจเขาหน่อยนะลองดู ใช่ไหมไม่เสียอะไรหรอก สงสารเขาเขาอุตส่าห์ไปสมัครเป็นอสสมาพี่คิดว่าอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างเห็นใจกันละต่างคนต่างให้กำลังใจกัน งานพวกนี้มันต้องกำลังใจ ถ้าใจไม่ไปไม่สำเร็จ บอกเลย
โอ้โห ต้องขอบคุณอสสไหมเนี่ย
ค่ะ <laughs>
นะ ไม่มีอสส ก็ไม่ได้ ลุงคนใหม่กลับมา
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
หลังจากที่ เขาเลิกแล้ว เป็นยังไงบ้างตอนนี้
สุขภาพเขาก็ดีมากอะค่ะทุกวันนี้ก็มาออกกำลังกายทุกวันทุกเช้าเลยวันละชั่วโมงทุกวันสุขภาพก็ดีนอนหลับกินข้าวได้
เหรอ ก็
คือโดยรวมทุกอย่างดีนอนหลับก็ดีดูหน้าตาเขาก็สดใสขาวขึ้นมาเลยอะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ พี่เขาบอกสักขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้
สุขภาพดี
เราจะเชิญสามีคุณพี่เนี่ยเขามาให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่า คนที่เลิกสูบบุหรี่ได้อย่างจริงจังเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดใช่ไหม
ค่ะ
จากบุหรี่แต่วันนี้มาเป็นนิวลุงเลยใช่ไหมมาเป็นนิวลุงเลย
ค่ะ ค่ะ
แฮปปี้
ไม่เข้าใกล้เลยค่ะไม่จับไม่อะไร
อ่ะตอนนี้พอเขาเลิกเต็มที่แล้วเนี่ยไม่ยุ่งแล้วเนี่ย คนมาสูบบุหรี่ข้างๆเขาออกอาการไหม
เขาก็อยู่แต่ในบ้านบางทีเขาก็ปิดหน้าต่าง หน้าต่างอยู่ข้างบ้านนี้ข้างบ้านเขาสูบอย่างเงี้ย
ข้างบ้านสูบปิด
แล้วกลิ่นมันก็เข้ามาเขาก็ปิดหน้าต่างไว้
แหม
ชี้เป้าเราอีกแล้ว
นี่ท่านผู้ชม
เห็นไหม
พี่เขาพูดซะขนาดนี้แล้วเดี๋ยว เราไปพบกับ คุณลุงสามีของพี่เขานะครับว่าหลังจากเลิกบุหรี่แล้ว เขาจะมีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างไปพบกับเขากันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่นั่งอยู่ขวามือผมนะครับนี่แหละครับนิวลุงคนใหม่ของ พี่อสสเมื่อสักครู่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
พี่เมื่อกี้ผม คุยกับภรรยาพี่แล้วเขาดีใจมากเลย
อ๋อครับ อ๋อเหรอผมไม่รู้เลยนะว่าเขาดีใจไม่ดีใจนะ
ดีใจแบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โหได้คนใหม่มา
แต่จริงๆแล้วก็น่าจะดีใจนะอาจารย์
ครับ
ดูการ สูบบุหรี่ผมมาตั้งแต่ รุ่นกลางคนเนี่ยนะไว้กัน
กี่ขวบ กี่ขวบตั้งแต่เรียน
ผมสูบบุหรี่มาปวชปีหนึ่ง
ปวชปีหนึ่งก็ 15 14 15 ปัจจุบัน
ครับน่าจะ14 15 16โดยประมาณนั้น ปัจจุบัน72ครับ
เลิกตอนไหน
เลิกเพิ่งเลิกมา2 ปีที่แล้วอะครับ
โอ้โหพี่ตั้งแต่15จนถึง 70โอ้โหท่านผู้ชมครับมันกี่ปีเนี่ย
ครับ อืม30 40บวก
30 40ปี
ครับ
เล่นซะอัดยาวเลย
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างพี่ในช่วงที่ว่าทำไมเราสูบมานานเนี่ยทำไมถึงเลิกอ่ะ เพราะภรรยาขอหรือว่ามันโดนกับตัวเอง
อืม ไอ้หลักๆตรงนั้นเนี่ยปัญญาพูดแล้วเราก็จะเฉยๆนะอาจารย์
อ่า
ไม่ได้ใส่ใจอะไรบางทีก็หงุดหงิดในการพูดของเขาอะแต่เราก็เข้าใจนะครับว่าเขาหวังดีเราก็รู้เขาหวังดีกับเราหวังดี
<laughs> ครับ ครับ ครับ
สาเหตุที่เลิกเนี่ย โอ้เหตุการณ์บังคับครับอาจารย์
ครับ
สูบมาเรื่อยๆมันเป็นโรคหัวใจไปหาหมอหายใจไม่อิ่ม
ครับ ครับ
หลังจากทำงานหายใจไม่อิ่มกินอะไรก็ไม่ได้เหมือนกับเราหายใจตะคุบเอาหาอากาศมันหายใจไม่ทัน
ครับ
ไปหาหมอหมอก็ตรวจเช็คให้ว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
โอ้มาจากไอ้บุหรี่เนี่ยนะ
บุหรี่แน่นอนครับไม่มีจากที่อื่นเลย
ครับ
เพราะหนึ่งสูบจัดโดยวันวันละ2 บวกอะ
ครับ
ไม่ผมมั่นใจว่ามาจากบุหรี่อย่างเดียวอะ
ครับ
ก็สูบมันเป็นฉับพลันขึ้นทันทีทันใดเลยอาจารย์
อืม
วันนั้นถ้าไปหาหมอไม่ทันเนี่ย จากหมอเล่าสู่ฟังอาจจะเสียชีวิต
ครับ
ในขณะนั้นนะครับ
คือมันแน่นเลยใช่ไหมมันหายใจไม่ออกเลย
มันหายใจไม่อิ่มหายใจออกแต่หายใจไม่อิ่มมันเหนื่อย
ครับ
มันบอกอาการไม่ถูกคือคล้ายๆว่าตะคุบหาอากาศอะ
อ่าครับ
เหมือนปลา โผล่จากน้ำมันตะคุบหาหายใจมันลักษณะทำนองคือตรงไกลให้มันอิ่ม
อ๋อ ครับ
ก็เลยหมอบอกว่า โอ้มาหามากแล้วเนี่ย ต้องเลิกแล้วเราไม่คิดว่าเพราะบุหรี่แน่นอน
ครับ
ก็ตัดสินใจเลิกทันทีทันใดในขณะนั้น
หักดิบเลย
หักดิบไปเลยครับ
แล้วไม่อยากกับพี่ตั้ง 30-40 ปี
มัน ก็อยากนะแต่เพราะว่าโอ้การไปเลิกมันมีมูลเหตุนะครับ
ครับ
ไปโรงพยาบาลไปเจอคนป่วยในลักษณะมันสงสารนะครับ ทรมาน
ใกล้เคียงกับเราเลย
<laughs> ครับ
เรียกได้ว่าเราเห็นปุ๊บเนี่ย โหถ้าไม่เลิก เหมือนกันเลยเป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นแน่นอนนะ ครับ
โอ้โห
สงสารแล้วมันหนึ่งสงสารตัวเอง
ครับ
สงสารครอบครัวถ้ามีอะไรเป็นไปนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่ตัวเราเนี่ยมันเป็นผลดีกับครอบครัวพี่ๆน้องๆด้วย
อื
ก็
ม
ตรงนั้นเป็นมูลเหตุให้เลิกอะครับ
ครับแล้วหลังจากเลิกมาเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเราแม่มัน คนใหม่เลยไหมปึงปังเลยไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเมื่อก่อนตอนสูบบุหรี่อยู่ นอนแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยจะจำความฝันตัวเองไม่ได้
อ่า
จำไม่ได้ให้ตื่นมาเมื่อคืนฝันอะไรวะเนี่ย
อ่า
ถ้าเลิกบุหรี่มาสักระยะหนึ่งโดยประมาณสัก3-4-5 เดือนแล้วประมาณเนี้ยความจำที่ว่าจำความฝันตัวเองไม่ได้เนี่ยมันจะจำได้เมื่อคืนฝันว่าอย่างนั้นฝันว่าอย่างนี้
ความฝันจำได้
ครับแล้วการทำงาน action การออกตัวทำงานอะไรมันจะคล่องตัวขึ้นมันไม่อืดไม่ยืดยาด
อ่า
เมื่อก่อนสูบบุหรี่โอ้ยขี้เกียจว่าไม่อยากไปลักษณะทำนองนั้น
เรียกว่าตอนนี้ active ขึ้น
ครับมันกระฉับกระเฉงขึ้น
เรียกว่าตอนนี้ เราขอบคุณภรรยาเลยไหม
ขอบคุณภรรยาและขอบคุณตัวเองด้วยฮะ
ขอบคุณตัวเองด้วยอ่า
มันอยู่ที่ตัวเราเพราะว่าการเป็นโรคทรมานนะครับ
ครับ
ในปัจจัยเรื่องการเงินการน้ำใจคนญาติพี่น้องจะไปดูแลถึง
ครับ
โรงพยาบาลเขาเสียเวลาทั้งวันที่ไปดูแลเรา
พี่รู้ไหม เมื่อกี้ภรรยาพี่เขาบอกว่า พูดกับพี่ยังไงก็ไม่ฟัง แต่พอมาเป็นสมัครมาเป็นอสสประธานอสสเนี่ยโอ้โหป้อนชุดข้อมูลให้เต็มที่กลับมาบอกพี่รู้สึกว่าเออแต่งเครื่องแบบแล้วฟังขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
ฟังขึ้นครับก็อย่างน้อยนึงว่า
ฟังขึ้นนะครับเพราะไอ้แต่งเครื่องแบบนะ
คือผมคิดว่ามันต้องมีมูลเหตุที่พูดเรามามองที่ว่าเราก็เข้าใจนะบุหรี่ดีไม่ดียังไงรู้ฮะรู้ว่าข้อเสียข้อดีแต่เราฝืนไปสูบเพราะอยากจะสูบนึกอยากจะสูบเพราะมันติด ทีนี้ก็พูดมันมีเหตุให้สูบบุหรี่ก็พูดใช่มันก็ไม่ดีเสียเงินเสียสุขภาพ
ครับ
แล้วเขาก็มีพื้นฐานมาเป็นอสสเข้าเนี่ย ความรู้ที่เขาได้ไปจากตัวเนี้ย ผมเชื่อนะฮะเขาก็ไปถ่ายทอดให้คนข้างบ้านให้ตัวเรามั่ง เรามองเขาหวังดีกับเราเนี่ยว่ะ เขาเป็นคนอื่นแท้ๆเนี่ย
อ่า
เขายังไม่ให้เราเลิกแล้วเราไม่รักตัวเราเนี่ยมันไม่ได้เราต้องรักตัวเราแล้วล่ะ
โอ้โห นี่
นอกจากรักตัวรักเขารักครอบครัวรักทุกอย่างได้มันตรงนั้นฮะเป็นตัวกระตุ้นว่าต้องเลิกละ สูบไม่ได้ละ
ผมชอบคำนี้ของพี่มากเลย ถ้าไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเห็นไหม
ถูกต้องครับ
วันนี้ happy มาก
ครับก็
ขอบคุณอสส
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณท่านประธานอสสนะครับ ขอบคุณทั้งอาจารย์ที่มาแนะนำให้ตรงนี้ได้ผมตรงนี้ผมเลือกได้ตรงนี้เป็นตัวกระตุ้นอีกจุดหนึ่ง
อืม อ่า
แล้วหลักคือตัวเรา เรามองเพื่อนมองผมมองอะไรเป็นครอบครัว
สั้นๆเลยฮะสุดท้ายเอาแบบสั้นๆเลยให้บอกกับผู้ที่ยังสูบอยู่เนี่ยว่าถ้าสูบแล้ว ความคิดเห็นของพี่เขาจะเป็นยังไง
ผมก็บอกคนยากเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะท่านรู้แล้วบุหรี่ดีไม่ดีผมเชื่อว่าทุกคนรู้บุหรี่สุราหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ความตั้งใจครับ ความตั้งใจหนึ่งรักตัวเรารักครอบครัวรักทุกอย่าง การเงินก็ไม่เปลืองก็อยู่อย่างนั้น เลิกได้ครับถ้าใจหนึ่งหนักแน่น รักตัวเองให้มากๆรักครอบครัวให้มากๆทุกคนทำได้ครับ
รักตัวเอง รักครอบครัว เด็ดขาดถ้าอยากเลิกนี่คือสั้นๆของคุณพี่เขาครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม